คลื่น ได้แสดง ให้เราเห็นได้ชัดเจนมากว่ามันเป็น Elliott Wave ตามที่ในตำราเลยนะฮะอันนี้ก็เป็นเนี่ยถ้าเกิดจะนับ wave นะครับ นับขึ้น wave หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กรณีขึ้นห้าไม่ทะลุขึ้นสามแปลว่ามัน พร้อมที่จะลงละจุดที่จุดไหนที่เราเห็นคือจุดเนี้ยช่วงเนี้ยเนี่ยช่วงนี้เราเห็นละ นะฮะถ้ามันไม่ขึ้นปุ๊บเนี่ยแปลว่ามันพร้อมที่จะลงแบบ สุดก้นเหวก็คือตรงนี้นะครับปุ๊บเข้ามาอยู่ตรงนี้เลย นี่คือชัดเจนมากนะครับชัดเจนที่ขึ้นห้าไม่ทะลุขึ้นสามตรงนี้นะครับนี่กรณีข้อเป็นข้อสังเกตนะครับข้อสังเกตที่ว่าทำไมถึงมันไม่ไม่ครบคลื่นตาม Elliott Wave กรณีที่ไม่ครบคลื่นมันจะแสดงอาจารย์ตกลงมาอย่าง สุดๆไปเลยนะครับตกถึงจุดต่ำสุดเลยตรงนี้นะครับแต่ให้กรณีเห็นขึ้นห้าก็โอเคตามตามตำราแล้วก็มันจะ sideway ลงแต่นี้ ขึ้นห้าไม่เกินขึ้นสามตรงนี้ตกเห็นๆเลยฮะตกปุ๊บแล้วตกหนักด้วยตกไวด้วยนะครับตกถึงจุดเริ่มต้นตรงนี้นะครับแล้วก็ sideway ต่อนี่ แล้วก็ sideway ต่อไป นะครับยาวเลยสามปีตรงนี้นะครับ นี่คือจุด sideway นะ sideway ยาวสามปีเลย อ่าหลังจากดูแนวโน้มแล้วนะครับดูแนวโน้มแล้ว อันนี้ก็เหมือนกันนะฮะทำให้เราเห็นได้ชัดเจนเหมือนกัน อ่าคลื่นหนึ่งสองสาม สี่ สี่คลื่นสี่ต้องไม่ต่ำกว่าคลื่นสองนะฮะเมื่อไหร่ถ้าต่ำกว่าคลื่นสองแปลว่าผิดละก็คือ sideway แน่นอนนะ down ลง อันนี้ถือว่าต่ำนะครับเนี่ยต่ำมากเนี่ย ปกติคลื่นสี่ที่ลงมาจะต้องสูงกว่าคลื่นสองนะครับเนี่ยกรณีนี้คือผิดผิดจุดละก็คือไม่ใช่ละ ฉะนั้นต้อง เออถือว่าต้องเริ่ม Elliott Wave ใหม่แบบนี้นะครับต้องเริ่ม Elliott Wave ใหม่ในการนับนับคลื่นใหม่ นะฮะ อันนี้ตามสไตล์เทรดของอาจารย์นะครับไม่มีผิดมีถูกเนาะบางคนอาจจะแบบ มี รูปแบบการเทรดอีกแบบหนึ่งก็ได้นะครับไม่ถือว่าไม่ผิดนะฮะ ถือว่าความถนัดของใครของมันเนาะไม่ว่ากันนะครับอันนี้ตามความ เข้าใจหรือตามเทคนิคของอาจารย์ก็คือจะไม่ใช้ indicator ยกเว้น Fibo นะครับดูแต่ Elliott Wave ดูกับรูปกราฟอย่างเดียวนะครับแล้วก็แนวรับแนวต้านแค่นั้นเองนะครับ กรณี side ข้างตัวนี้นั่นคือเป็นช่วงราคาที่น่าสนใจมากที่อาจารย์ถึงได้ ดึงมาเป็นตัวอย่างก็คือเป็น ถือว่าจุดคุ้มคุ้มทุนของราคาอยู่ตรงนี้นะนะครับเนี่ยจุดคุ้มทุนมากนะฮะเอ่อต้องบอกก่อนเลยครับว่าอาจารย์ไม่ได้มีวัตถุประสงค์ที่ชี้ชวนการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับเป็นเพียงแค่ว่า เสนอ แชร์ความรู้หรือว่าประสบการณ์ หรือว่าเทคนิคง่ายๆของอาจารย์ที่ใช้ใช้ดูมาแค่นั้นเองนะครับไม่ได้ชี้ชวนอะไรทั้งสิ้นนะครับ เนาะ เราใครจะใช้บางคนอาจจะเก่งอาจารย์มากหลายเท่าเลยก็ได้ก็มีนะครับแต่นี้อาจารย์ทำเพื่อที่จะ มีความทำแล้วมีความสุขก็ทำนะครับคนเรา ความสุขของเราไม่เท่ากัน ความสุขเราไม่เหมือนกัน บางคนอาจมีเงินเยอะๆเป็นร้อยล้านพันล้านแล้วมีความสุขก็มีนะครับ บางคนมีเงิน หนึ่งพัน บาทก็มีความสุขแล้วก็มีนะครับ หรือบางคน ได้ให้ความรู้ กับคนอื่นแล้วมีความสุขก็มี บางคน พูดถึงทางธรรมให้คนอื่นเห็นมองเห็นธรรมแล้วมีความสุขก็มีนะ ความสุขของแต่ละคนไม่เหมือนกันไม่เท่ากันนะครับ อยู่ที่ของตัวแต่ละคนนะครับเองนะครับ แต่อาจารย์อยาก จะ ชอบชอบดูกราฟแล้วก็ชอบลงทุนระยะยาวนะครับ ไม่ได้ลงทุนระยะสั้นเนาะก็เลย พอดี เอฟ ซี เยอะก็เลยให้ ทำคลิปให้ดูหน่อยก็ เอาให้แบบฟรีๆฮะไม่ได้คิดไม่มีไม่มีการ เอาเงินหรืออะไรทั้งสิ้นนะครับ ไม่มีการชี้ชวนการลงทุนทุกอย่าง นะครับ ตั้งใจทำ เพื่อ ที่จะ ผู้รับผู้ได้ยินก็มีความสุขนะครับ อาจารย์คน คนให้ก็มีความสุขนะครับ ก็ถือว่า ได้ประโยชน์ทั้งคู่เนาะมันอยู่ในการ ทัศนคติในการคิดมากกว่านะครับ บางคนเทรดเพื่อจะได้เงินเยอะๆเยอะๆเยอะมากเท่าไหร่ก็ยิ่งมีความสุขอันนี้ก็ แล้วแต่สไตล์ใครสไตล์มันแล้วแต่ ความ สุขของใครของมันนะครับ แต่ของอาจารย์ทัศนคติอาจารย์ก็คืออยากให้เป็นผู้ให้ในความรู้นะครับ ทุกคน สามารถที่จะเอามาใช้ได้นะครับ อ่ะอันนี้ตัวนี้เนาะมาถึงเรื่องกราฟเนาะกราฟนั่นก็ดูอาจารย์ก็ดูกราฟธรรมดาแค่นี้นะครับไม่ได้มีอะไรมากมายอะไรมากเลยนะ ดูกราฟแล้วก็ดูแนวโน้มว่ามันจะขึ้นไหมอย่างเงี้ยก็อย่างนี้ก็เป็นช่วงสะสมนะฮะช่วงสะสมเป้าหมายไม่เหมือนกันนะครับ อยู่ที่ความชอบนะฮะ ของแต่ละตัวเนาะเลือกเลือกเอาแต่อาจารย์ชอบเลือกหุ้นที่แบบ หุ้นไทยที่แบบมันสุดดิ่งกระดิ่งแมวแบบประมาณนี้นะนะที่มันอยู่แบบใต้สุดเลยนะครับ อยู่ใต้สุดเลยชอบชอบประมาณนี้นะแล้วพอ แบบ ชอบชอบซื้อแบบแล้วถือยาวนะไม่ได้ว่าซื้อขายซื้อขายเนาะ ชอบแบบซื้ออย่างเงี้ยเงี้ยซื้อเก็บไว้อย่างเงี้ยก็ก็ก็ซื้อเป็น อ่าสะสมไปนะครับไม่ได้ว่าเอาไปทำอะไรเนาะเพราะว่าสุดท้ายแล้วถึงเราจะได้มา หามาได้เยอะเท่าไหร่ก็ตามนะครับสุดท้ายแล้วก็ไปไม่ได้นะ เอาเอาไปจากโลกนี้ไม่ได้เนาะเอาไปได้แค่บุญกับบุญกุศลเท่านั้นที่เอาไปได้นะครับ ในส่วนของเงินวัตถุสิ่งของ ของที่อยู่นอกกายครับที่ไม่เจที่ไม่จิตของตัวเองนะ สิ่งอะไรที่อยู่นอกจิตของตัวเองอะเอาไปไม่ได้สัก คนครับไม่สามารถที่จะเอาไปได้นะมีอย่างเดียวที่ไปได้คือจิตที่เป็นกุศลที่เราเราสามารถที่จะเอาไปติดตัวเราไม่ว่าไปอยู่ภพชาติไหนเราก็เป็น เป็นแบบนี้เราก็ก็จะได้ ในส่วนของอะไรที่มันอยู่ด้านนอกจิตใจอะ ไม่ว่าคนไม่ว่าคนรอบข้างสิ่งของวัตถุอะไรต่างๆมันเพียงแค่ปรุงแต่งมันแค่ทำให้เราหลงระเริงในความเกลียดในตรงนั้นแค่นั้นเองนะครับ สุดท้ายแล้วก็เอาไปไม่ได้นะในภพมนุษย์นี้นะก็คืนสู่ธรรมชาติไปนะครับสิ่งที่มาได้ทุกอย่าง ก็คืนสู่ธรรมชาติไปคืนสู่โลกใบนี้ไปนะครับไม่มีใครที่จะเอาไปได้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เอาไปได้ก็คือบุญเท่านั้นบุญที่กุศลที่เป็นผู้ให้ให้โดยจิตจิตบริสุทธิ์นะครับไม่ใช่ว่าให้เพื่อหวังไปผลประโยชน์นี่ไม่ได้นะครับ ต้องจิตต้องให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ให้ก็คือให้เลยสิ่งตอบแทนไม่มีผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นนะฮะไม่มีผลประโยชน์ใดแฝงทั้งสิ้นคือการให้ให้ความรู้เต็มๆนะฮะให้ความรู้เอาไปเลยเอาไปใช้ เนาะไปใช้เต็มที่นะฮะเราจะได้ นี่แหละคนที่ให้ด้วยความบริสุทธิ์ยิ่งบริสุทธิ์เท่าไหร่คุณก็ยิ่งยิ่งได้บุญมากเท่านั้นนะ อันนี้คือเกร็ดทางธรรมเล็กๆน้อยๆจากอาจารย์เนาะ ครับอันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะแนวต้านตรงนี้นะนี่อันนี้คือแนวต้านใหญ่นะครับ อันนี้แนวต้านข้างล่างสุดนี่อันนี้เห็นชัดเจนนะฮะชัดเจนก็คือแนวต้านล่างสุดละจะคง ไม่ต่ำไปกว่านี้ละ นะอาจารย์ไม่ต่ำไปกว่านี้ เนี่ย อันนี้แนวโน้มแนวโน้มของราคา นี่เป็นอย่างนี้ก็ได้นะ อ่า อย่างนี้ก็ได้นะนะครับแนวโน้มของราคาเนาะแล้วอาจตกมาเหมือนเดิมก็ได้นะ ประมาณนี้นะครับ นี่เป็นแนวโน้มเฉยๆนะครับเป็นแนวโน้มอยู่ที่ไม่มีใครผิดใครถูกนะครับเอามาแชร์ อ่า นี่เป็นหุ้นไทยที่ที่ ที่แบบ อ่าราคา แบบรากม่วงนะครับประมาณนั้นนะราคาประมาณนั้นเนาะที่ที่แบบพอยอมรับได้นะครับกรณีถือยาวก็ฝากไว้เท่านี้นะครับภาพวงการนี้ ต้องปราศจากความโลภนะครับอยู่วงการนี้ก็จะได้นานๆนะฮะ เราต้องเทรดแบบธรรมชาติเทรดแบบความเป็นจริงอย่าเทรดด้วยความโลภนะครับ โอเคครับอาจารย์ก็ฝากเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ